อีกแล้ว ของกินเยอะมาก ไม่รู้จะเลือกอะไร หมดตังค์เยอะจัด เกาลงเกาลัด ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี แล้วยายจิตก็หันไปเห็นแป้งจี่ เฮ้ย ไปซื้อแป้งจี่กินก่อนเด้อ ไอ้เราก็ อุ้ย มาพระแท่นทั้งทีกินแป้งจี่ บ้านก็มีมั้งแม่ อ๋อ เขาซื้อมาแค่นั้น ไหนขอกินสักอันดู เอ้ย แป้งจี่นี่มันทำไมมันฟูๆ พองๆ วะ มันก็หนา แต่มันก็ไม่ได้แข็งเด้อ มันนุ่มๆ ดีนะ กินไปกินมา เออ ก็อร่อยดีเหมือนกันว่ะ ก็เลยแบ่งให้ปาร์ตี้กิน ปาร์ตี้ถามว่าปาร์ตี้กินไหม ปาร์ตี้ก็กิน ปาร์ตี้ก็บอก เออ อร่อยดีเหมือนกัน นุ่มๆ กินไปเดินไป โอ้ย ของกินเยอะจัด มันจักจะกินอะไรนักหนา มางานวัดมันก็ต้องมียิงปงยิงปืน ปาปงปาโป่ง แล้วก็จะพลาดได้ยังไง เราก็ต้องไปปาโป่งบ้าง ถามว่าปาได้บ่ ก็ปาได้อยู่ เขาให้สามดอก เราได้สองดอก อีกดอกหนึ่งไม่ได้ ก็เลยอดเลย แล้วเราก็เดินไปซื้อหูลู่ หูลู่คืออะไร มันก็คือผลไม้ที่เอาไปเคลือบน้ำตาล แล้วก็ทำให้มันแข็งๆ แล้วเราก็เอามากิน มันก็จะแข็งๆ แต่จะบอกว่า สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวก็น่าจะกินได้ แต่เปิ้ลกินไม่ได้จ้ะ เปิ้ลว่ามันเปรี้ยว ก่อนกลับเราก็มาซื้อของก่อนกลับอีก ก็มีข้าวคงข้าวควบ น้ำตงน้ำตาล น้ำองน้ำอ้อย แม่เดินจับมือกันเนาะ แม่อิจฉาแท้ ซื้อของกินหมดแล้ว กินก็อิ่มแล้ว ตังค์ก็หมดแล้ว ขอกลับบ้านก่อนเด้อ ตรงนี้ก็คนเขาก็จะแวะถ่ายรูปกันเนาะ คนก็จะเก๊ะกงเก๊ะกะไปหน่อย ปวดขามาก กลับบ้านก่อนเด้อ แล้วจะมาอีกจ้า